เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่ง สอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง โดยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ดำเนินการจัดพิธีตรวจความพร้อมและปล่อยขบวนยานพาหนะเครื่องจักรกลชุดปฏิบัติงานช่าง หน่วยช่างพัฒนาเพื่อออกปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในพื้นที่เป้าหมายการพัฒนาตำบลโคกสูง ตำบลหนองแวง ตำบลหนองม่วง อำเภอโคกสูง และตำบลป่าไร่ ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว พร้อมกล่าวให้โอวาท เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และแนวทางการปฏิบัติงานให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติงาน ณ บริเวณหน้าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่ง สอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลแซออ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว